บอลทำอะไรผิดอีกแล้วเหรอครับ งั้นบอลลาแล้วนะครับ
ทางนู้น ทางนู้น
โอ้ยไม่ถึงบ้างอะ
สารพี่บอลจัง
เฮ้ยพี่เจิดเอาอีกแล้วอะ
แกรีบไปพาตัวมันออกมาเลย
ไม่ทันแล้วมั้งคะ
ยายต้องขอโทษนะ ที่ยายกับปู่อะ พูดถึงเรื่องสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำอะ จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่มุกที่เราเล่นกันตามภาษาคนแก่มีอารมณ์ขันน่ะ
<laughs> แหมมันน่าจะยัดเยียดความเป็นสามีให้เหลือเกิน นี่มุกเหรอครับ
อุ้ยเล่นกันเป็นปกติ นี่เวลาในกลุ่มคนชรานะพูดจบเนี่ยฮาตึมทั้งกลุ่มเลย
อ๋อ <laughs> คุณยายกับคุณปู่นี่เล่นมุกสร้างสรรค์สร้างสรรค์นะครับ
<laughs> ดิฉันต้องขอโทษแทนคุณยายกับคุณปู่ด้วยนะคะคือท่านก็ อายุมากแล้วก็อาจจะหลงหลงลืมลืมอย่าไปถือสาเลยค่ะ
<laughs> ปกติแล้วคุณยายกับคุณปู่เล่นมุกแบบนี้ต่อหน้าหลานๆบ่อยไหมครับ
ก็เล่นบ่อยนะก็แต่ว่าเด็กๆเขาแยกแยะออกว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหน เล่นมุก
ใช่ลูกบ้านที่ฉลาดค่ะ
<laughs> ผมเป็นครูผมยังแยกไม่ออกเลย
เฮ้ยครูน่าจะอัพแววมั้งนะครับ
เวลอะไรครับ คือยังไงก็ตามนะครับคุณยายคุณปู่ครับ มุกแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่เหมาะสมที่จะไปเล่นต่อหน้าเด็กๆครับเขายังแยกแยะไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเกิดเขาจดจำลอกเลียนพฤติกรรมแล้วไปทำแบบนี้ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยจะโดนตำหนิเอาได้นะครับทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยมันไม่ดีเลยครับมันเสื่อมเสียครับ
เวอร์ไปหรือเปล่าครู เนี่ยใครๆเขาก็เล่นกันนะอย่างเงี้ยมันเป็นมุกปกติ
ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่มุกปกติครับ
ครูนี่เป็นยังไงนะก็บอกแล้วไงว่าปกติปกติครูคิดมากไปเปล่า
ก็ ไม่ได้คิดมากครับ ผมก็แค่พูดว่าด้วยหลักการและเหตุผลนะครับซึ่งคนปกติทั่วๆไปก็จะทราบได้ว่ามันไม่ปกติครับคุณยาย
อ้าวนี่ครูหาว่าฉันโง่หรือไงเฮ้ยพูดอย่างนี้นะมาชกกันดีกว่า
โอ้
เฮ้ยมาเลย
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นก่อนนะครับ ก้าวร้าวจังเลย
คุณยายคะคุณยายใจเย็นนะคะคุณยาย คุณยาย ใจเย็น
คือน่าจะพิจารณาพาคุณยายเนี่ยไปพบจิตแพทย์บ้าง
พอดียายแกเป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่นะครับ
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ฉันปกติดีเฮ้ยพูดอย่างนี้มันไม่
โอ๊ยอย่า
ใจเย็นๆครับ
เอาอะไร
เอา
โอ้ย
มาเอายายออกไปก่อนแล้วเร็ว
ว่าเอายาย อย่างนี้ได้ยังไงช่วยฉันหน่อย
เอาออกไปก่อนนะคะ
อะไรล่ะน้องพวงนี่อะไรกัน
โอ๊ย สร้างแต่เรื่องนะออกมาจะมาไหม
โอ้ยน้องพวงเบาๆสิเจ็บ
เอ้า
มา
พี่เจอเจ็บพี่เจอเจ็บ
เร็วๆ ไปเลยสร้างแต่เรื่อง
อะไรอ่ะ
ดิฉันต้องขอโทษแทนคุณยายเมื่อสักครู่นี้นะคะในเหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่นี้คือว่า
พอแล้วครับเอาเถอะครับไม่ต้องพูดแล้วพอเลยพอเลยพอเลยผมตัดสินใจแล้วครับ คุณผู้ปกครองทั้งสองเนี่ยนะครับจะต้องเข้าร่วมอบรมในโครงการอบรมพฤติกรรมของผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างเสริมประสิทธิภาพของนักเรียนที่มีแนวโน้มอ่อนด้อยในระบบการศึกษาครับทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองครับ
โอ้คุณครูได้โปรดฟังกับผมก่อนนะครับ
<laughs> ไม่ต้องแล้วไปครับสนุกดีครับชิวๆมีเกมให้เล่นมีบิงโกด้วย <laughs> อ้าว เฮ้ย
อะไรครับ
อะไรหาอะไรคะ
กระเป๋าผมอะ
กระเป๋าอะไรคะ
ก็
โอ้ยแดสวยแล้วโอ้ยแดสวยแน่ พี่ดาวไปขโมยของครูมาทำไม
เอาก็ถ่วงเวลาไว้ก่อนไง
ถ่วงเวลาทำไมอะ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้ก็บอกว่าเอาไว้ก่อนไง
โอ้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนได้ยังไงอะแล้วถ้าครูเขาดันจับได้เขาฟ้องตำรวจพอเขาฟ้องตำรวจแดก็จะได้ขึ้นศาลพอขึ้นศาล แดก็จะติดคุกพอติดคุกแดก็เป็นคนขี้คุกเฮ้ยพ่อแม่ก็ต้องคิดฆ่าตัวตาย แดก็ต้องโหยหาความรักความเมตตาติดยาแดก็ต้องติดยา
ใครติดยา เดี๋ยวจะพาไปอดที่ถ้ำกระบอก
โอ้ย พี่ดาวอ่ะ
เฮ้ยปู่บอกว่าปู่รู้จักพ่อของครูอำพล เดี๋ยวปู่จะช่วยคุยให้ครูประเมินบ้านเราใหม่อีกรอบหนึ่ง
จริงเหรอ
ก็จริงอะดิ
ไม่ทันแล้ว
เซ็งเป็ดเลยแล้วไปเอามาทำไมเนี่ย โถ่เอ้ย กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
ติดยาแน่เลยอ่ะ
คุณครูแน่ใจนะครับว่าวางกระเป๋าไว้แถวนี้นะครับ
แน่ใจสิครับ
อ้าวถ้ามันเคยอยู่ที่นี่แล้วอยู่ดีๆมันจะหายไปได้ยังไงล่ะคะคุณครู
มันก็หายได้นะครับถ้าเกิดมีคนมาหยิบของผมไปซ่อน
อ้าว
เมื่อกี้ใช่ไหมที่คุณให้คุณยายมากระชากคอเสื้อผมเนี่ยเพื่อที่จะเปิดช่องในการที่จะให้ใครสักคนหนึ่งมาหยิบกระเป๋าของผมไปซ่อนใช่ไหม
โอ้ยคิดได้เนอะ
อะไรล่ะพวง
จะแก้ตัวยังไงครับคุณอย่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดแค่ไม่มีกระเป๋าเนี่ยแล้วผมจะทำอะไรคุณไม่ได้ พฤติกรรมของคุณทุกคนในครอบครัวนี้ผมเก็บเอาไว้ในหัวหมดแล้วยังไงคุณก็ต้องเข้าไปประเมินเข้าไปรับการอบรม
อุ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณครูคะคือ
ใครเป็นคนทำ เปล่านะ ทำยังไงอะ ไอ้ดาวแน่เลยอะ ถ้าเราโดนครูจับได้นะเดือดร้อนแน่เลยอะคุณ
งั้นต้องใช้วิธีของผมแล้วล่ะ
วิธีอะไร
คุณครูคะ ดิฉันคิดว่า เราน่าจะตกลงกันได้นะคะ
ตกลงอะไรครับ
คือดิฉันน่ะ มีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นเหลืออยู่ใบหนึ่งนะคะ คิดว่ามันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ ให้คุณครูไปเพื่อที่คุณครูอุตส่าห์ มาประเมินผลถึงบ้านเราอะค่ะ
<laughs> นี่พวกคุณกำลังพยายามติดสินบนผมอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคุณครูครับก็พอดีคุณภรรยาของผมเขาก็อยากจะให้คุณครูได้ไปพักผ่อนบ้างเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่เรียกว่าสินบนค่ะบ้านเราเรียกว่าสินน้ำใจที่คุณครูอุตส่าห์มาประเมินผลถึงบ้านอย่างที่บอกไงคะ
ถ้าอย่างนั้นผมรับเอาไว้ก็ได้ครับ แต่ว่าคุณทั้งสองคนต้องเข้าอบรมอยู่ดีนะครับเริ่มต้นอาทิตย์หน้าเลย
อ้าว นี่กะจะเอาไปฟรีๆเลยเหรอ
อันนี้ไงก็พยายามจะติดสินบนผมใช่ไหมล่ะ ไม่ได้กินหรอกโธ่
อ้าวอำพล ลูกไอ้พงษ์ใช่ไหมเนี่ย